สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องพีระมิดอียิปต์ พีระมิดในประเทศอียิปต์เป็นหนึ่งในพีระมิดที่เป็นที่รู้จักโดยมีหลายแห่งในประเทศอียิปต์ เป็นสิ่งก่อสร้างของชาวอียิปต์โบราณ สมัยก่อนยุคเหล็ก โดยเฉพาะพีระมิดคูฟู ในหมู่พีระมิดแห่งกิซ่า นับเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการที่น่าอัศจรรย์ของอียิปต์โบราณ พีระมิดโจเซอร์ พีระมิดโจเซอร์ หรือพีระมิดแห่งชักการา นับเป็นพีระมิดแห่งแรกของอียิปต์ที่ฟาโรห์โจเซอร์ แห่งราชวงศ์ที่ 3 เป็นผู้สร้างขึ้น โดยมีอิมโฮเทปที่ปรึกษาประจำพระองค์ฟาโรห์เป็นสถาปนิกผู้ออกแบบ ลักษณะที่สำคัญคือ เป็นพีระมิดขั้นบันได ซ้อนกันรวม 6 ชั้น เปรียบเสมือนบันไดไปสู่สวรรค์ ส่วนพีระมิดรุ่นหลังที่เป็นแบบมหาพีระมิด มีแต่ละด้านของพีระมิดลาดเอียงลงประมาณ 51 องศา มีความชันน้อยกว่าและไม่เป็นขั้นบันได ก็ถือว่าเป็นการลาดของลำแสงดวงอาทิตย์เช่นกัน ในขณะที่พีระมิดยุคต่อมาจะไม่มีลักษณะของขั้นบันไดให้เห็น ก่อนหน้านี้สุสานของฟาโรห์จะสร้างอยู่ใต้ดิน โดยปิดทับด้วยสิ่งก่อสร้างที่ไม่สูงมากนัก เรียกว่ามัสตาบา พีระมิดไมดุม พีระมิดไมดุม สร้างโดยฟาโรห์สเนฟู ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์โบราณ เป็นพีระมิดที่พยายามพัฒนารูปแบบต่อจากพีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์โจเซอร์ โดยตั้งใจจะก่อสร้างให้มีรูปร่างเป็นพีระมิดที่สมบูรณ์ แต่เกิดปัญหาพังทลายลงระหว่างการก่อสร้าง เนื่องจากพื้นทรายด้านล่างรองรับน้ำหนักพีระมิดไม่ไหว นักประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งเชื่อว่าฟาโรห์สเนฟูสร้างพีระมิดไมดุมนี้ให้กับฟาโรห์ฮูนิ ฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ 3 ผู้เป็นพระราชบิดาของพระองค์ พีระมิดหักงอ พีระมิดหักงอ หรือบางครั้งเรียกกันสั้นๆว่าพีระมิดเบี้ยว สร้างขึ้นโดยฟาโรห์สเนฟู หลังจากการก่อสร้างพีระมิดไมดุมประสบความล้มเหลว เดิมมีเป้าหมายจะสร้างให้มีรูปร่างเป็นแบบพีระมิดที่สมบูรณ์ แต่เกิดปัญหาในระหว่างการก่อสร้าง เนื่องจากแต่ละด้านของพีระมิดทำมุมชันมากเกินไป คือชันถึง 54 องศา ทำให้ต้องเปลี่ยนแบบการก่อสร้างกลางคัน กลายเป็นพีระมิดที่แต่ละด้านหักมุม เปลี่ยนความชันที่ประมาณระหว่างกลางความสูงของพีระมิด เหลือความชัน 43 องศา นับเป็นพีระมิดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากรูปร่างที่แปลกตาอย่างเห็นได้ชัดเจน และแสดงถึงความสามารถของผู้สร้างที่สามารถแก้ไขปัญหาการก่อสร้างที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 4,600 ปีมาแล้ว ประสบการณ์จากพีระมิดหักมุมนี้เองทำให้การก่อสร้างพีระมิดแห่งต่อมาประสบความสำเร็จ และส่งผลให้มีการสร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่า ที่กลายเป็นหนึ่งเดียวของเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน พีระมิดแดง พีระมิดแดงสร้างโดยฟาโรห์สเนฟู หลังจากพีระมิดไมดุมและพีระมิดหักงอ นับเป็นพีระมิดที่มีรูปร่างสมบูรณ์แบบแห่งแรกของโลก ด้านทั้งสี่ของพีระมิดแดงทำมุมเอียง 43 องศา เท่ากับมุมเอียงในส่วนบนของพีระมิดหักงอ ซึ่งเท่ากับมีการนำบทเรียนจากการสร้างพีระมิดครั้งก่อนมาใช้นั่นเอง พีระมิดแดงมีความสูงถึง 104 เมตร หรือประมาณอาคารสูง 30 ชั้น ฐานพีระมิดแต่ละด้านยาว 220 เมตร หรือมีขนาดฐานเกือบเท่ากับมหาพีระมิดคูฟูแห่งกิซ่า นับเป็นพีระมิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพีระมิดสามแห่งที่เมืองดาซู และในยุคสมัยที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ ยังนับเป็นสิ่งก่อสร้างสูงสุดในโลกในขณะนั้นอีกด้วย และเนื่องจากพีระมิดนี้สร้างโดยปิดผิวนอกด้วยหินแกรนิตสีแดง ทำให้ได้ชื่อว่าพีระมิดแดงจากสีหินแกรนิตนี่เอง